ท่านเคยสังเกตไหมว่ากาบด้านข้างซ้ายขวาของท่านบุบหรือไม่ ของผมดัดแล้วนะครับ ด้านข้างทำไมมันบุบก็เพราะว่าไปขึ้นห้อยที่ไหนก็ตามเขาไม่ยันให้ถูกที่นะครับตอนขึ้น จะให้ดีก็ต้องตรงนี้นะครับ เวลาขึ้นแม่แรงก็ต้องหนีบดันขึ้นตรงนี้นะครับ ดันขึ้นตรงนี้ถูกต้อง ถ้าตรงนี้มันก็จะบุบหมดเลยนะครับ เนี่ยครับรอยที่เคยบุบมาก่อนแล้วผมดัดทุบขึ้นมาพ่นสีกันสนิมทิ้งไว้แต่ว่าขึ้นมานิดนึงละสนิม แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วของผมก็ซ่อมบำรุงเท่าที่ทำได้ ด้านข้างนี้ก็จะไม่บุบละก็พยายามขึ้นให้ถูกที่นะครับ ถ้าไปขึ้นห้อยที่อู่ไหนก็ตามถ้าบอกเขาก็ให้เขาดันขึ้นตรงนี้นะครับ จะได้ไม่บุบดูด้านข้างแล้วก็จะดูดีหน่อยนะครับ ตามคลิปนะครับ ผมดัดแล้วก็เลยตรงหน่อยซ้ายขวา